ครับนี่วันนี้ เราได้ปลาช่อนตัวใหญ่นะครับ ช่อนตัวใหญ่ หนึ่งตัว ใช้ปืนนี้ยิง ใช้ปืน ใช้ปืนนี้ยิงเมื่อคืนนะครับ ได้เมื่อคืน เราก็จะไป หาเมนู ไปหาเมนู ไปหาไข่มดแดงมาทำต้มยำปลาช่อนใส่ไข่มดแดงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหา มดแดงในในป่าตรงนี้นะครับ นี่ในป่าตรงนี้ เอามาทำเป็นเมนูต้มยำ ปลาช่อนใส่ไข่มดแดง แล้วเราจะเอามดแดงมาทำอะไรนะครับจอมยุทธ บ้านเรามันมีอะไรเยอะแยะ
มีอะไรนะ ติ๊กตัก ติ๊กตัก กิน กินนมเพิ่มพลังก่อน
พอดีบ้านเรามีแตนนะครับมีแตนเยอะมากเลย นี่แตนอยู่ข้างบนบ้านอยู่ตามหลังคาตามอะไรมีเยอะแยะนะครับเนี่ยแตน เราก็จะไปเอามดแดงมาเลี้ยง เลี้ยงไว้ในต้นไม้แล้วก็ ให้อาหารกินแล้วก็จะเอาให้มดแดงเนี่ยมันขึ้นบ้านเรา ไปกินตัวอ่อนของแตนไปกินรังแตนนะครับเราจะใช้มดแดงกำจัด แตนนะครับ เป็นวิธีธรรมชาติในการกำจัดแตนก็คือเลี้ยงมดแดงเพื่อไปกินตัวอ่อนรังแตนกินแตน ครับเดี๋ยวเราจะไปหามดแดงกัน นะครับไป นี่เราเจอรังมดแดงแล้วครับ
ไหน อุ้ย รังใหญ่เลย
นี่รังมดแดง
เนี่ยครับนี่
อย่ามาอยู่ใกล้นะมันจะรังจะตกใส่
ทำ
หัว เอาแม่ครับออกไป
ใส่
เราต้องปีนไป
น้าก็ออกไปเหมือนกันครับ
ไหน ถึงไหมล่ะ
เราจะปีนขึ้นไป ตัดกิ่งไม้
วันนิ่งเลยอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวก็วันตอนเด็กๆอีกหรอก
เป็นยังไงตอนเด็กๆ
ไม่เห็น กินเอาลังมดแดงโอ้โห มดแดงตกมาตกลงมา
ได้แล้วครับนี่รังมดแดง
อ่ะ หรืออะไร
อืม
เอาตักใส่ถัง ถังมีน้ำอยู่นะ ไอเสือ ไอเสือยังมดแดงกัดปากนะ นั่น โดนแล้ว โดนแล้ว ไอเสือโดนแล้ว ไม่เคยเจอ เดี๋ยวก็ทำมัน
มดแดงมดแดง
มีไข่ไหมลองลอง เคาะเคาะดูไหม
เราได้มาแล้วครับ
มีไข่มันไหม
เรียบร้อย
เอาอยู่นะ
มาไปหนีหนีหนี
เอารังเดียวเหรอ
ครั้งเดียวก็พอแล้วครับ เยอะแล้ว
ยุงยุงยุง
ไป ไปไป
ได้มดแดงมาแล้ว
เราจะเอารังมดแดงมาไว้ ให้มันอยู่ตรงนี้นะครับให้มันอาศัยอยู่ในนี้
ต้นต้นอะไรนั่น
ก็ว่าต้นก้านเหลืองไม่รู้มันจะอยู่หรือเปล่า เพราะว่าต้นต้นก้านเหลืองมันขม เพราะว่าบ้านเรามีแตนเยอะนะครับนี่ครับผมจะให้ดูแตน ที่ทำรังอยู่เนี่ย
อืมแฟนเต็มเลยเนี่ย แฟนเนาะ
นู่นเห็นไหมเยอะไปหมดเลยนะครับ มดแดงมันก็จะกิน แตนนะครับเป็นอาหารนะครับ มดแดงมันจะไปกินตัวอ่อนของ ของแตนของ แมลงที่อยู่ในบ้านเรานะครับถ้ามันอยู่นะครับ แต่ถ้ามันไม่อยู่มันก็จะไม่ได้ผล ทำรัง มดแดงทำรังเสร็จแล้วก็ เราต้องหาเชือกอะไรโยงไปให้มันเข้าไปอยู่ในบ้านเราด้วย มันจะไต่เชือกไปตามบ้าน ไปกินรังมดแดงไปกินรังแตน กินตัวอ่อนของแตนเป็นอาหารนะครับ เราไม่ต้องไปฆ่า อ่ะพอแล้ว ที่เหลือนี่เราก็จะเอาไว้ใส่ ใส่ต้มปลานะครับ ต้มปลา ปลาช่อน
บางตัวก็จมน้ำนะครับนี่ ตกลงมาเต็มเลยนะครับ
แต่ตัวขาวๆเขาเรียกอะไรมันนะลูก
ตัวอ่อนนั้นครับ
กิน
ใกล้จะเป็นตัวมดแดงแล้วนะครับ ตัวอันนี้ก็คือไข่มันหรือตัวละ
กินได้เลยนะตอน ตอนเด็กๆไม่เคยกินลองกินดูจะไม่ลองกินดู กินตัวอ่อนมันอะ ตัวอ่อนมัน ไม่จะกินตัวสีแดงเลยเหรอ กินตัวอ่อนมันด้วยดิลองกินดูมันเหมือนนมเลยนะตัวอ่อนอะมันจะรสชาติเหมือนนม อุ้ยอุ้ยมดแดง เอาใส่ไว้ในถัง
ไม่ได้ปัดมือ
เดี๋ยวแม่จะทำปลาก่อนเนาะ
อืม อร่อยครับ ลองกินเหมือนตัวดิ้มดูดิ ลองกิน อืมอร่อยครับ
โอ้ อืม หายแล้ว
นี่
อืม
ทำปลาก่อน
ตายยัง
เอากอดเก็บ
นี่ปลานี่ กดเก็บก่อนนะครับ ยิงได้เมื่อคืนนะครับ ปืนยิง จมปลา
อ้าว
นี่ครับ
น้ำเดือดแล้วเนาะ
น้ำเดือดแล้ว
อันนี้ ดูปลาก่อนดูปลา
นี่ปลา
ปลาที่ได้
ปลาช่อน พอเกล็ดออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะครับนี่ปลา น้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่เครื่อง
เรามาทำต้มอะไรบอก
ต้มยำปลาช่อนใส่ไข่มดแดงนะครับ นี่แล้วก็ใส่มี กระชาย ขมิ้นนะครับรากผักชีมีกระเทียม นะครับมีกระเทียม มีหัวหอมอะไรพวกเนี้ย หอมกระเทียม ใส่ให้มันหอมให้มัน
อ่าน้ำเดือดสุดๆแล้ว
ดับกลิ่นคาว
อ่าใส่ไปเลยครับ
นี่ใส่เข้าไปก่อน กระชายหัวหอมรากผักชีกระเทียม
ตามด้วยตะไคร้
อืม
เออใส่ขมิ้นไฟด้วยมันจะสีเหลืองสวย
อืม ไคร้หอม ดับกลิ่นคาว ใส่ตะไคร้ ตะไคร้
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดใบมะกรูดนี่เก็บที่ต้นไหนนี่ครับ
เก็บมาจากต้นในหมู่บ้าน
อืมใบมะกรูดนึกว่า
พอดีใบมะกรูดเรายังไม่โตนะ
นึกว่าไปเก็บของเราเพราะว่ายังไม่โต ไม่ได้นะ
นี่ห่วงใบมะกรูดมาก
อืม ใบมะกรูด ผักชีต้นหอม
เดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยวก็ใส่
อืม
อ่าเดี๋ยวก็ใส่
เสร็จแล้ว
ใส่แค่นี้ก่อนแล้วก็ ปรุงรสปรุงรส
ปรุงรส
ใส่อะไร อย่างแรกเลย
เนี่ยมันพวกนี้มันเป็นพลาสติกยังออกห่างๆใส่ ปรุงรสก็มีอะไรมีรสดีครับนี่รสดี นี่ใส่รสดีเข้าไปก่อน
น้ำเดือดเลย
รสดีใส่รสดี
อ่ารสดีแล้วก็เกลือ
ใส่รสดี
เสร็จแล้ว
ใส่เกลือ
เออนั่นแหละเกลือ
เกลือ
อืม พอพอเดี๋ยวจะเค็ม ใส่ไปเลย
ใส่เกลือ
จะใส่
ชิมก่อนไหม
ไม่ต้องชิม เดี๋ยว จะยังไม่มีรสชาติหรอก อ่ะ ใส่ ผง ผงนัว
ผงชูรสหน่อยนะ
อืม
ใส่เยอะๆเลยเอาสิบช้อนเลยไหม
โห ผมไปหมดแล้วจากดกๆนี่จะ
ใส่ใส่ตัวนี้พอ ใส่ผงชูรสลงไปด้วยนะครับ
อ่ะ น้ำปลานิดหน่อยเนาะ
อืม
เดี๋ยวน้ำปลานิดหน่อย
ใส่น้ำปลา
เดี๋ยว
โอ้ยดูสีน่ากินมากครับนี่สีน่ากินมาก
เฮ้
อืม
แม่หุ่นยนต์รถ
จอมยุทธมาดูพ่อต้มปลานี่เห็นไหมนี่
เดี๋ยวเวลาใส่ปลาแล้วห้ามคนนะเดี๋ยวมันจะคาวนะ
เอ๊ะครับหุ่นยนต์แม่ครับหุ่นยนต์รถถังแม่
อืม เสร็จแล้ว
ใช่
แม่ดูหุ่นยนต์รถถัง
ใส่เสร็จแล้วใส่ปลาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับกำลังเดือด
ดูนะหุ่นดูหุ่นยนต์รถถัง
นี่แล้วก็ใส่ปลา
ครับ
แม่ดูหุ่นยนต์รถถัง
นี่ปลาเนื้อปลา
สดๆเลยนะ
สดๆนะครับสดๆ
ก็เอามาจากในบ่อเรานี่แหละ
เห็นไหมเห็นไหม
ในในสระเรา
ปืนยิง อืมมันไล่กินปลาตัวเล็กตัวน้อยแล้วก็ จัดการยิงเลย ด้วยปืนลูกดอกนะครับ นี่ ปลา
ไม่ต้อง
อืม
ไม่ต้องคนแล้วนะ นี่พ่อพ่อครัว
นี่ เรียบร้อย ใส่ไส้ลงไปด้วยนะครับนี่ไส้มัน
เขาเรียกว่าพุงพุงปลาช่อน
พุงปลาไส้ปลาช่อนนี่
อร่อยนะ
กัน
เห็นไหม
ก็ใส่ใบกะเพรา
เดี๋ยว
แม่หุ่นยนต์รถถัง
ให้มันจมน้ำหน่อย
แม่ดูหุ่นยนต์รถถังครับ
ครับ
ดูนะ
ครับ
แม่พอเสร็จแล้วแม่ก็มา ดูผลงานของลูกอีก
ได้ เดี๋ยวแม่
ผักชีใบกะเพรา
ผลงานอะไร
รอให้มันเดือดให้มันสุกก่อนใช่ไหมเนี่ย
อืม
ใส่อะไรใส่เลยไหม
ใส่ใบกะเพราไปก่อนใบกะเพรา
ใส่ใบกะเพรานี่ใบกะเพราครับใบกะเพรา
อืม มันจะได้หอมดับกลิ่นคาวด้วย
ใส่เยอะ กะเพรา
ใบเลื่อยด้วยใบเลื่อย
ใส่ผักใบเลื่อยนี่ผักใบเลื่อยผักใบเลื่อย
อันเนี้ยมันจะมีต้นหอมอยู่นะใส่ไปเลยใช่ไหม
อืม ใส่ต้นหอมใส่อะไรใส่เครื่องเยอะๆผักมันจะได้สมุนไพรครับ นี่
อย่าไปคนอย่าไปคน เราก็ใส่มดแดงเปรี้ยวจากธรรมชาติ
นี่แล้วใส่นี่มดแดงครับนี่มดแดงมดแดงที่เราไปหามาได้นะครับนี่มดแดงมีไข่ด้วย อืมใส่เข้าไปเลย
พอมันเดือดเนาะ ชิมดู
นี่
บังมือเอามือด้านไปเออด้านลงมา
อืม น่ากินมาก ชิมชิมก่อนนะ
อ๋อมดแดงยังไม่เปรี้ยวเลยไม่ใช่เหรอ
มันหิวแล้วเนาะ ชิมเลยได้ไหม เปรี้ยวแล้วแหละเปรี้ยวแล้วเปรี้ยวแล้วชิมเลยชิมเลย
มันเดือดก่อน ได้ยังเปรี้ยวยัง
ได้แล้วได้แล้ว
หล่นตลอดเนาะ
เฮ้ยอย่าโกนอย่าโกน
อืมได้แล้วครับนี่เรียบร้อยแล้วครับ
ได้ยัง
ได้แล้วครับอร่อยแล้วครับ อืมเหลือใส่พริกใช่ไหมใส่พริกเลย
ยังยังเดี๋ยวตักไว้ให้ลูกลูกก่อน
อ๋อ
อ่ะ
กินเลย
ได้ยินเสียงเด็กเขาไหมเด็กเขายังกินเผ็ดไม่ได้อ่ะตักให้เขาไว้ก่อน
เอา ตักให้ลูกก่อนหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันนะครับนี่
หนึ่งชิ้นหนึ่ง
นี่หนึ่งชิ้น
แดงมามดแดง
เอามดแดงเยอะๆเขาชอบมดแดง ชอบมดแดงเยอะ
นี่
ๆอืม
เอาให้ลูกก่อนนะครับ ลูก กินเผ็ด
เอามดแดงเยอะๆเอาน้ำเยอะ
นี่
ไม่ไม่ต้องเอานะ
ๆเอาไม่เอาน้ำอีก
อืม
มดแดงอย่างเดียว
โอเคโอเค
อ่าเสร็จแล้วครับ
มดแดงเยอะยังของเขา
เยอะแล้วเยอะแล้วอ่ะ อันนี้ของลูก
อืม
ของลูกนะ ของเรา
อยากกิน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 
มานี่ครับมานี่มาดูพ่อทำนี่
ต่อไป ใส่พริกนะคะพริก
พริกนี่ของพ่อแม่เราต้องใส่พริกด้วยนะครับ
อยากกิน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 
ใส่พริกแห้งลงไป
กินอยากกินอยากกินกินกิน
เราให้มันเดือดให้มันเข้าพริกเข้าเกลือก่อน นะครับ สักพักเดี๋ยวเราก็ตักกิน
ได้ได้
นี่สุกแล้วเราปิดแก๊สก่อน
แล้ว นี่หน้าตาอย่างนี้
นี่เดือดเดือด แล้ว ปิดแก๊สเลยนะ
เลยแล้วก็ตัก
อยากกินที่ไหมล่ะไอ้หมีเป็นตัวนิ่มหรือเปล่า
อืม นี่
ตัวกินมดหรือเปล่าไอ้หมี
โชว์โชว์
ตักไปกิน ใส่ อืม ปิดฝา
ดูดูดู อากาศหนาวๆนะซดน้ำร้อนๆอืม อ่า
หมดยัง ปลา
เทน้ำใส่เลย
นี่เย็นนี้เมนูเย็นนี้แหละ
เย็นพอดีค่ำพอดีนี่ค่ำพอดีข้างนอก นอกครัวเรา ติดแม่น้ำ
นี่ครับนี่นี่นี่ เนื้อปลาช่อนตัวใหญ่ๆนี่ ไส้มันพุงมัน
เอาเอาเอาโชว์หน่อย
นี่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  ชิ้นปลาช่อน
อืม
กินหน่อยสิกินหน่อยสิ
อืม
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 อร่อยครับ
อืม
ไปเดี๋ยว ไปกินข้าวเย็น นี่ครับต้มยำปลาช่อนใส่ไข่มดแดง มดแดงไม่ค่อยมีหรอก อยู่ข้างล่าง อืมนี่ครับ ร้อนๆกินกับข้าว อืม
โอเคนะคะ
ครับวันนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ ต้มยำปลาช่อนใส่ไข่มดแดงปลาก็อยู่ในสระเราเนี่ยเรายิงเองมดแดงก็หาแถวนี้
เครื่องสมุนไพรก็ปลูกเองนะ
อืม สมุนไพรก็ปลูกแถวนี้แหละครับแถวบ้านสวนจอมยุทธ ครับ อ่า โอเคนะครับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนอย่าลืมติดตาม กดติดตามให้บ้านสวนจอมยุทธเนี่ยนะครับ ครับสวัสดีครับ